สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับพวกเราพียกกำลังสาม family ป๊อปครับ
พบกับพวกเราพียกกำลังสาม family
ปาล์มค่ะ
ไปค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนู ไข่หัวใจค่ะ แล้ววัตถุดิบของเรานะคะก็จะมี อันนี้ค่ะเป็นไส้กรอกค่ะ
ไส้กรอก
ไส้กรอกครับที่ถูกทำมาแล้ว
ซึ่งไส้กรอกของเรานะคะแม่ก็ได้เอามาทำเป็นรูปหัวใจเอาไว้แบบนี้ แล้วก็อย่างที่สองนะคะก็คือไข่ค่ะ
แล้วก็
ไข่
มีเนยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเนยก็จะเป็นกระทะค่ะ
กระทะตะหลิว
ใช่ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็ไปทำกันเลยค่ะ กดไลค์เยอะนะคะและขั้นตอนในการทำนะคะ
เย้
อย่างแรกเลยต้องเปิดกระทะใช่ไหม แล้วก็ใส่นี่ค่ะเนยค่ะ
ใช่เลยครับ
เนยของเราใส่ลงไปเลยคนนี้ ใส่ไปแล้วเลยค่ะ โอ้
ใส่ไงก็ได้นะครับ ให้มันไม่ติดกระทะ
ใช่ค่ะ เฮ้ย ให้มันไม่ติดช้อน
เออใช่ครับ
แต่มันต้องติดกระทะ
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะ
เอาวางค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เอาหูหอม เสร็จแล้วเราก็เอา หัวใจนะคะ
หอมมา
ที่เป็นไส้กรอกของเราเนี่ย
ก
วางเข้าไปตรงกลางเลยใช่ไหมแม่
วางเลยวาง
วางเลยวางแบบนี้อู้อยู่แล้ววางเลยพอดีเป๊ะ
ไข่ใส่ลงไป
และเราก็เริ่มใส่ไข่เลยค่ะ ดูนะคะ
หยอดไข่เลยครับ
พี่บัง
โอ
ใส่ไปแล้
มา น้ำมันกระเด็น
ไข่
ว
ใส่นะ
ระวังน้ำมันกระเด็นใส่นะคะ โอ้ ไข่มันก็จะเยิ้มๆนิดหน่อย ไม่หน่อยแล้วเนี่ย
ไม่เยิ้มเท่าไหร่
เยิ้มเท่าไหร่ แล้วก็รอมันสุกนะคะโอ้มันน่ารักมากเลยอ่ะ
อยากกินด้วย
โอ้ไม่เป็นไรเราต้องตัดขอบไข่ออกอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
อันนี้อะไร
เราต้องรอให้
หอมมาก หอมมาก หอมกลิ่นเนย
ไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงข้างในสุกนะครับ
ฉันได้กลิ่ นหอม
กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมเนยของเรานั่นเอง เนยเป็นรสชาติไงเนยเค็ม เราต้องพลิกแล้วเหรอ โอเค ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ยากมาก มาพลิกไข่กันเถอะ
เอาละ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 โอ้ Amazing ครับ Amazing
ไม่เป็นไร เราจะเกลี่ยไข่ให้มันดีที่สุดก่อนนะคะ
หอมจังเลย
หอมวุไข่แดงเริ่มแตกแล้วค่ะทุกคน
เป็นธรรมชาตินะครับ เพราะเราพลิกมันนะคะ
แม่ หอม
หอมอ่ะ
หอมกลิ่นเนยนะครับ แล้วก็
ใช่เนยรสชาติเป็นไง เป็นเค็มๆเหรอ เนยเค็มเรามาดู เนยมันสามารถกินเปล่าได้ไหมแม่
ได้
ลองกินเนยกันดีกว่าทุกคน
รสชาติมันอาจจะไม่คล้ายๆชีส
ขอลองกินเนยด้วยได้ไหม
ได้ อันนี้เราล้างมือแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอกินเนยก่อน ไงรสชาติเลยเป็นไง
ยังไม่รู้จักยังไม่อดทนยังไม่
<laughs> ยังไม่รู้จักรสชาตินะคะแค่ต้องกินอีกนิดนึงรู้จักยัง
ยัง
ยัง <laughs> อันนี้หิวแล้วเนี่ย รู้จักยัง
ยัง
ยัง
มันเริ่มมันหวานแล้ว
เริ่มรู้แล้วว่ามันหวานแต่ยังไม่รู้จักรสชาตินะคะ
ก็เริ่มเค็มๆไปหน่อย
รู้แล้วว่าเริ่มเค็มๆแล้ว
สั่งช้อน
รู้แล้วว่ารสชาติมันดีมากอ่ะ มาที่น้องไข่หัวใจของเรานะคะอุ้ยตอนนี้น้องเริ่มสุกแล้วใช่ป่ะแม่
ปิดไฟก่อน
สุกมันกำลังจะสุกแล้วนะคะอู้มันก็เหมือนไข่กับไส้กรอกอะไรทุกคนแต่ว่า มันดู น่ากิน
น่ารับประทานกว่านะครับ
เอานั้นออกมาก่อน เอานั้นออกมาก่อน
อันนี้ฮะทำต้อง
โอเค พริก
เอามันโปะลงไป
ปึ้ม
ก็ใช้ได้
ใช้ได้อยู่ได้อยู่นะคะก็ได้อยู่
มั้ง
ได้อยู่ไปว่าได้
ได้ค่ะเดี๋ยวครั้งนี้นะคะเราจะมาแก้ตัวกันค่ะรับรองว่าได้ต้องเป็นหัวใจแน่นอนอ่ะแม่เราจะตอกไข่ให้แม่ตอกไข่ใส่นี่
นี่กัน
ตรงกลางนี้เลยค่ะเทเลย เทเลย เทเลยเทดิ แล้วก็รอไข่สุก
เยี่ยมยอด
นี่นะคะ
แม่เนยอร่อย
เนยอะไร
ขอเนยหน่อย
อุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
เหมือนว่าอันนี้จะน่ากินมากๆเลยนะครับ
เนยอร่อย
ทำไมเป็นฟ้าเทสวยจังอะ
ก็มือหนูเราไม่ได้สั่นไง
มา ทำให้ดีสุดหนึ่ง มันดีแล้วยังไม่ได้พลิกเลยสอง <laughs> เอาใหม่แก้ตัวเราแก้ตัว
เอาช้อนมาจะกินเนย
เอ้ยได้อยู่
จะกินเนย
ได้อยู่นะ
ไม่รอแล้ว
ไม่รอแล้วนะคะน้องเราจะกินแล้วไม่รอแล้วหิวมาก โอ้ หอมกลิ่นเนยแล้วก็ไข่ด้วย
กลิ่นเนยผสมกับไข่นี่หอมมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อะไรนะไปฟ้า
เท่าไหร่ทำเมื่อกี้มันไม่ได้เค็มเท่าไหร่ แซ่บเวอร์ เนย อร่อยมาก
มันมาออกมาไม่ลองเท่าไหร่
แล้วก็เดี๋ยวแม่เอามีดให้ซ่อม
ปิ้วอันนี้ก็กินได้อยู่
ว้าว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 ว้า
มาเทไข่เองเลย
ว
ว้าไม่ขอช้อนด้วยนะ
หยอดเลยพี่ฟาร์มหยอดเลย
ยังอย่าพึ่งโอ้ย เราช้อนจากแม่ก่อน อันนี้หิวแล้วนะเป็นขั้นตอนที่เรานั้น
การชิมขอกันไกลหน่อยครับ
รอคอยมาเนิ่นนานแล้วนะคะ อ่ะ มันต้องมีอันนี้ด้วยไฟฟ้าระวังมีดนะ
ไม่หรอก
ไฟฟ้าต้องห้ามเข้าใกล้มีดเด็ดขาด เป็นซอสตาหนึ่งนะคะ เป็นซอสแบรนด์หนึ่งนั่นเอง เป็นเขาเรียกว่าตาใช่ไหมซอสตาหนึ่ง
ค่อยๆนะ
อ่ะ
มือสั่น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 
นี่หยอดไปเลยหยอดไปเลยหยอดไปเลย
สวยมากสวยมากเลยค่ะ
ใช่ อันนี้ มันเหมาะสำหรับเป็นเมนูอาหารเช้ามากกว่า
ใช่ อัน
ทำยากมากครับ
ใช่ แต่มันก็ทำง่ายอยู่หรอก ถ้าเราทอดไข่เฉยๆอะ <laughs> ชิมเลยดีกว่า
แต่ขอลองชิมด้วย
อ่ะให้น้องใบฟ้าชิมก่อนคนแรก มา ใบฟ้า ลองชิม เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อย อ่ะป๊อปคอร์นชิม อ่ะให้ป๊อปคอร์นชิมอันนี้ อ่ะ
ตาพี่ปามชิมแล้ว
ทุกคนบอกว่าอร่อยนะคะมาดูกันว่ามันจะรสชาติอร่อยหรือเปล่า
อร่อยมากครับ ทำไมออกอยู่
อยากกินโต๊ะไส้กรอกบ้างนะขอหยิบไส้กรอกนะ ร้อน
ไฟฟ้าอย่าเพิ่งมันร้อน
ร้อนร้อน ร้อนเหลือเกิน
เอาออกไม่ได้ ไฟฟ้าป้าทำให้ดีกว่าค่ะ น้องปายจะกินแล้วนะ อ่ะ
เราอยากกินไส้กรอกอันคนนี้หน่อย
อ่ะ
นี่ไส้กรอกนี่นะ จริง
ออกได้แล้ว สำหรับเมนูในวันนี้ค่ะก็ได้จบไปแล้วค่ะ
ค่ะ
อร่อยมากๆเลยนะคะ
ใช่
ก็สามารถเอาไปทำดูได้นะคะ เป็นเมนูที่ค่อนข้างจะง่ายนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไล
ไลค์
ค์กดแชร์
กดสับตะไคร้
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
ลงไปในการคลิปต่างๆด้วยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ